เริ่มต้นเนี่ยเราจะขอรับเฉพาะผู้ป่วยโควิดสีเขียวนะครับ เนื่องจากเราแบ่งคร่าวๆง่ายๆ ก็คือเขียวเหลืองแดง เขียวคือมีเชื้อแต่ไม่มีอาการนะครับ เหลืองนี่ก็อาจจะมีเรื่องของไข้มีอาการที่เปลี่ยนแปลงจำเป็นต้องดูแลภายใต้แพทย์ภายในโรงพยาบาลนะครับ แล้วส่วนผู้ป่วยสีแดงเนี่ยก็คือผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจเข้าห้อง ICU ลักษณะนั้นของเราจะดูเฉพาะผู้ป่วยสีเขียวครับ
คือถ้าให้เลือกระหว่างที่นี่กับโรงพยาบาล เราเลือกที่นี่นะ
ร้อยสมมติผมยกตัวอย่างโรงพยาบาล
ก็คือว่าถ้าเราก็ต้องไปคิดว่า ติดต่อโรงพยาบาลก่อนติดต่อโรงพยาบาลถ้าไม่มีจริงๆเราก็ต้องเลือกไปโรงพยาบาลสนามเพราะว่ามันไม่ มันที่จริงทางเลือกที่ดีที่สุดก็ต้องเป็นโรงพยาบาลเพราะว่าระบบจัดการมันดีกว่ากัน แต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆเราก็ต้องไปโรงพยาบาลสนามเพราะว่าเป็นความจำเป็น
มันมีแต่ป้ายนะ คือเราต้องการเรื่องของ safety ผม อันนี้น่าจะสต็อกได้ประมาณเดือนนึงแต่หลังจากนี้น่าจะหมดเท่าที่รู้ยังน้อยอยู่ 400 คน
เนี่ยอย่าให้น้ำตอนเช็ดอย่าให้น้ำกระเด็นเนี่ย
อันนี้ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้เพราะตำรวจจะเข้ามาอยู่กับเราเพื่อคอยดูเรื่องความปลอดภัยสำหรับพื้นที่นะครับตอนนี้เรากำหนดไว้เป็น400เตียงโดยแบ่งเป็นผู้ชายเนี่ยประมาณ180ผู้หญิง220นะครับแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่เช่นว่า ปรับเพิ่มลดเตียงคือเตียงอ่ะเรามีเกิน400แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าถ้านอนแล้วตำแหน่งไหนอาจจะใกล้กันเกินหรือว่ามีแสงสว่างไม่เพียงพอเนี่ยเราสามารถขยับขยายได้แต่โดยหลักแล้วเรากำหนดไว้ที่400เตียงครับ สเปคเดียวกันหมดวันรุ่งขึ้นก็ของแดง ความรับผิดชอบต่อส่วนรวม มันผิดปกติตามที่เราตั้งไฟมันก็จะ alert